โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในรายการ DEEM TV นะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังนอนอยู่นะครับ ทุยไม่ใช่เนี่ยโอเคนะครับ ก็จะมาสอนสร้างอีกเช่นเคย เดี๋ยวทำไมฉันเป็นอย่างนี้ล่ะ ช่างมันนะครับ ช่างมัน อย่างน้อยเรายังมีอุปกรณ์เนี่ยครับอ่าอยากให้มันนอนได้นะครับ เราต้องมีของดังนี้นะครับ เอ่อ รางรถไฟนะครับนะหรือรถรางทุยรางรถไฟนะครับ รถรางนะครับ เตียงนอนนะครับ แล้วก็ครึ่งบล็อก แล้วก็บล็อก บล็อก บล็อกเฮียอะไรก็ได้เอามานะครับ แล้วก็อันนี้เอามาเอาเอาไว้กบแบบผมนะครับอ่าเอาไว้กบนะครับ อันดับแรกนะครับ วางเตียงครับอ่าวางเตียงนะครับอ่าวางเตียงไว้ป้าป้าป้ากันนะครับ ไม่ใช่นะครับพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็มึงออกไปเลย ไปนู่นเลย ไปนู่นเลยเอ๊ะไปนะครับพอเสร็จแล้วนะครับค่อยวางครึ่งบล็อกเอออันนี้นะครับ เรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ หลังจากนั้นนะครับลูกกูลืมกูต้องกบเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยเนี่ยค่อยกบทีหลังนะครับ หลังจากนั้นนะครับวางออกมาอย่างนี้นะครับอ่าได้เสร็จแล้วนะครับก็วางรางรถไฟเข้าไปนะครับ วางรางรถไฟเสร็จแล้วนะครับ วางรถไฟเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันแม่งเสร็จละแป๊บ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 หนึ่งแป๊บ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 หนึ่งปึ๊บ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 แน่มันถูกยากเพราะฉะนั้นฉันจะเอาไอ้นี่มาละกันเอาแอกมาแล้วก็มา รำคาญนะก็ช่วยๆกันเนาะเฮ้ยไม่ใช่อ่าฮะแล้วก็ตกแต่งเอาที่แล้วแต่ชอบเลยนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บส่วนเครดิตนะผมมันจะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับเขาก็สอนกันมาเยอะแล้วแหละผมว่าคนผมว่าน่าจะรู้กันทุกคนแล้วนะแต่ก็มาสอนเนี่ยเพราะกูไม่มีอะไรจะลงนะครับจริงๆเนี่ยมีคนลงคลิปสอนนอนแบบห่มผ้าห่มเยอะแล้วนะอ่ะจริงๆนะผมว่าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะน่าจะรู้หมดแล้วนะว่าทำยังไงนะถึงจะนอนห่มผ้าห่มได้ห่มผ้าห่มได้นะการที่จะห่มผ้าห่มได้นะเราต้องไปดูคนอื่นหรือเปล่าวะเออไม่แน่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะรู้กันเกือบหมดแล้วนะครับแต่ใครที่ยังไม่รู้ก็ดูแซะนะครับใครยังไม่รู้ก็ดูคลิปนี้แล้วก็ไปลองทำแล้วก็ แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะ โอเคนะอ๋อไม่ใช่ละ เนี่ยผมคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้กันทุกคนแล้วนะว่าทำยังไงถึงจะนอนแบบห่มผ้าห่มได้แต่ผมก็จะลงครับไม่มีอะไรจะลง แล้วก็เครดิตนะครับจะอยู่ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะเอาเครดิตคนผมจะเอาเครดิตสำหรับคนที่ผมดูเท่านั้นนะครับเพราะว่า คลิปสอนห่มผ้าห่มเนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับ แบบมันเยอะนะครับผมจะดู ผมจะเอาเครดิตนะครับเครดิตก็เป็นเครดิตดรดอยเกมเมอร์นะครับก็ไปดูเขาได้เลยนะครับ พี่ดรดอยเกมเมอร์ก็ดูมันจากอีกคนนึงนั่นแหละนะแต่กูดูดรดอยเกมเมอร์ไงพอดูดรดอยทุย ดูดรดอยเกมเมอร์นะผมก็ ผมดูดรดอยเกมเมอร์ใช่ไหมอ่าผมก็จะเอาเครดิตดรดอยเกมเมอร์ไว้นะครับผมจะไม่เอาของคนอื่นมาใส่เพราะผมไม่ได้ดูของคนอื่นผมดูแต่ดรดอยเกมเมอร์นะครับ โอเคผมจะเอาเครดิตสำหรับคนที่ผมดูเท่านั้นนะครับโอเคนะ โอเคนะครับก็นอน นอนสิลูกนอนบอกนอนดิเฮ้ย เนี่ยยังยังดื้อดื้อ เออ ตึ๊บเม็บมึบเอ๊ะ ง่วงนอนจุงเบย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ขอโทษนะครับที่ผมชอบพูดวกวนไปมานะครับก็แค่นี้แหละอยากให้คลิปยาวๆนะครับยืดเยื้อใจปะ ยืดเยื้อนะครับพูดแบบวนไปวนมาคลิปจะได้ยาวๆฮ่าฮ่าฮ่าบ๊ายบายครับ